รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมหารือกับภาคอุตสาหกรรมยางพาราเป็นรายกลุ่มผลักดันการใช้ยางพาราตั้งแต่ต้นทางโดยภาคเอกชนเชื่อสามารถเพิ่มการผลิตยางพาราได้แน่นอนเพียงแต่ปรับกฎระเบียบและสร้างแรงจูงใจให้มีการส่งออกมากขึ้น กรมอุทยานแห่งชาติมีคำสั่งด่วนให้ทุกอุทยานเขตรักษาพันธุ์ ภาคตะวันออกเฝ้าระวังช้างออกนอกป่าหลังพบพฤติกรรมเปลี่ยนออกจากป่าทุกฤดูเพราะมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อย ตัวเร่งทำความเข้าใจชาวบ้านห้ามทำอันตรายช้างเด็ดขาด ทิมคุกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Apple มั่นใจว่า ไอโฟน หก ซึ่งจะวางตลาดที่ประเทศจีนในวันนี้จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าชาวจีนหลังจากที่ขายได้กว่า สิบ ล้านเครื่องเพียงสัปดาห์แรกที่วางขายทั่วโลกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ที่ประชุมสนชยังประชุมลับเพื่อพิจารณาถอดถอนอดีตประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภากรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวผ่านไปเกือบ สอง ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมตราฟันโอ